ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม MU นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ว่าตัวของอาชีพใหม่นะครับเป็นยังไงบ้างนะหลังจากที่ผมได้ทำการลอง test ทุกอย่างครบแล้วนะครับลง day เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาบอกข้อดีข้อเสียให้กับเพื่อนๆฟังสักหน่อยละกันนะครับ จะได้ชื่นใจนั่นเองนะว่าตัวของอาชีพนี้นะครับ ใครที่เสียตังค์เปลี่ยนมา หรือว่าใครที่อยากจะเล่นอาชีพนี้นะครับคือมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็สำหรับตัวของอาชีพซัมนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเป็นข้อๆไปเนาะอันดับแรกนะครับคือเรื่องการฟาร์มก่อนนะครับ การฟาร์มก็คือเป็นการฟาร์มมอนนะครับเนี่ยฟาร์มมอนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ ใช้โปรแกรม auto ช่วยคลิกใช่ไหมไปฟาร์มตัวของตัวทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เอาเป็นการฟาร์มแบบนี้ดีกว่านะครับการฟาร์มแบบนี้เนี่ยนะครับตัวของอาชีพซัมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่า 1 คือร่างกายของอาชีพซัมเนี่ยเปราะบางไงนะครับ เราก็เลยต้องใช้เป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยฟาร์มช้านะครับ เพราะว่าเราต้องใช้นางฟ้าเอาไว้ลด damage ที่เราได้รับนะครับ ตัวของ damage ที่เราทำได้เนี่ย EP ต่อนาทีมันก็เลยลดลงนะครับ อันนี้คือผมย้ายมาจากอาชีพหลอดนะต้องบอกก่อนนะครับ ซึ่งหลอดเนี่ยมันถึกไงนะครับ ผมสามารถใส่ซาตานได้นะครับ ใส่ซาตานฟาร์มได้มันก็เลยได้ EP เยอะนะครับ ซึ่งถ้าหลอดเนี่ยสลับมาเป็นนางฟ้าเหมือนกันเนี่ยนะครับ ก็อาจจะได้ EP เท่าๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าอาชีพซัมเนี่ยนะครับมันฟาร์มช้านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฟาร์มช้านะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เพื่อนๆนะครับดูคลิปที่ผมนะครับได้ทำการไปลง day นะสรุปโดยรวมนะครับว่าตัวของซัมเนี่ยลง day นะครับเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการลอง test ดูนะครับหลังจากที่ผมขอแสงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเล่นเหมือนหลอดเลยนะครับคอยสลับนางฟ้ากับซาตานเอานะครับเล่นเหมือนกันเป๊ะนะครับทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ว่าตัวของ skill ซัมเนี่ยนะครับมันฟาร์มได้ดีกว่านะครับหรือก็คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับถ้าตัวของซัมเนี่ยสามารถใส่ซาตานได้นะก็จะฟาร์มได้ไวกว่าหลอดเนี่ยแน่นอนนะครับซึ่งขนาดไอเดเนี่ยยังฟาร์มไวกว่าเลยนะครับ ตัวของหลอดเนี่ยผมฟาร์ม EP นะจะอยู่ที่ประมาณ 240 กว่าล้านได้นะครับสรุปโดยรวมนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาภาพขึ้นให้นะครับขออภัยละกันนะครับถ้าใครที่อยากจะดูก็ไปดูคลิปในไลน์เอาละกันนะครับของอาชีพหลอดนะซึ่งตัวของ EP ที่ผมได้เนี่ยจะอยู่ประมาณนั้นนะครับก็ประมาณ240 238อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวของอาชีพซับเนี่ยกระโดดไปเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดภาพไปตอนที่ลงเดย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ประมาณ260 กว่าแล้วก็จนถึง270 กว่าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปด้วยนะนี่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าตัวของอาชีพซับเนี่ยจริงๆแล้วคือฟาร์มไวกว่าหลอดนะครับ แต่ว่าที่มาบอทแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะทำไมมันได้น้อยเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถยืนรับ damage มอนได้นะครับผมมันก็เลยต้องใช้เป็นนางฟ้าก็เลยฟาร์มได้น้อยนั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลนะประมาณนี้นะครับสรุปให้แล้วเนาะว่าการฟาร์มนะครับคือตัวของอาชีพซัมเนี่ยนะครับถ้าใครที่ยืนไม่ได้นะครับอาจจะฟาร์มช้าแต่ว่าถ้าใครที่สามารถทำให้ตัวของอาชีพซัมเนี่ยยืนบอท damage แบบใส่ซาตานได้นะผมรับรองว่าไวกว่านะครับแน่นอนนะอันนี้ก็สรุปให้ฟังแล้วนะครับโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการล่าบอสกันบ้างการล่าบอสเป็นยังไงนะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บอสนะครับซึ่งตัวของการล่าบอสเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตีให้กับเพื่อนๆดูนะเพราะว่าผมไม่ได้ขอแสงมานั่นเองนะครับตัวของบอสเนี่ยนะครับผมได้ทำการทดสอบในไลฟ์สดเหมือนกันนะครับเวลาที่ผมทดสอบเนี่ยนะครับผมจะไปขอแสงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูละกันนะครับแต่ว่าผมไม่ตีนะ นี่นะครับผมจะไปขอแสงนะครับแนว3พอดีด้วยนะครับพอเวลาที่ผมไปขอแสงปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็จะจับเวลาเลยนะครับแบบนี้นะโอเคปุ๊บขอแสงไปเรียบร้อยแล้วผมก็จะวาร์ปไปทันทีนะครับแบบนี้ปุ๊บแล้วก็วิ่งนะครับวิ่งเอานะแบบนี้นะครับแบบนี้คือใกล้บอสนะครับแล้วก็ดูเวลาตรงนี้ครับนี่มันจะมีเวลาบอกอยู่เห็นไหม29นาที40วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ทำแบบนั้นเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการทำแบบนี้ไปนะครับของอาชีพหลอดนะของอาชีพหลอดเนี่ยเวลาที่ผมฆ่าบอสตาย1ตัวนะครับเวลาที่ผมเหลืออยู่เนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณ24นาที23นาทีนะครับประมาณนั้นเพราะว่าใช้เวลาในการฆ่าบอสเนี่ยจะตกตัวละ 6-7 นาทีนั่นเองแต่ว่าถ้าเป็นตัวของอาชีพซ้ำเนี่ยผมได้ทำการลอง test ดูแล้วนะครับในไลฟ์สดเหมือนกันเลยนะครับซึ่งเวลาที่อาชีพซัมเนี่ยทำได้ไวสุดนะคือ4นาทีครึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับ ID ผมนะครับถ้าเป็นคนอื่นอาจจะดูดีมากกว่านี้นะครับอย่างเช่นถ้าใครที่ย้ายมาจากตัวของอาชีพเอลหรือว่าไนท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยจะเห็นผลได้ชัดเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยย้ายมาจากหลอดนะครับผมนะมันก็เลยมีผลความต่างเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับเรื่องเวลาการล่าบอสนะครับซึ่งอาชีพซัมเนี่ยไวสุดอยู่ที่ประมาณ4นาทีครึ่งแต่ถ้าเป็นหลอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 นาทีนะครับไวสุดก็ประมาณ6นาทีนะครับแล้วแต่จังหวะที่ หลอดเนี่ยอาจจะตีติดเบิ้ลเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าซัมนะครับตีติดเบิ้ลเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะได้เวลาที่ดีนะครับของผมเนี่ยคือได้เวลาประมาณเท่านี้นะครับก็สรุปให้ฟังนะครับว่าตัวของอาชีพซัมตีบอสได้ดีกว่านะครับต่อไปนะครับก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องตัวของการเล่น arena กันบ้างนะครับการเล่น arena หรือว่า 3-3 หรือว่าจะเป็นการ 1-1 อะไรเงี้ยผมก็ได้ทำการ test ในไลฟ์สดเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องบอกว่าตำแหน่งซัมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปยืนวัดกับใครได้นะครับถ้าเป็น 1-1 นะแน่นอนนะครับตัวของซัมบางนะครับมันก็เลยเสียเปรียบตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นใน 3-3 นะครับเราเนี่ยยังสามารถที่จะยืนหลังได้ถูกไหมหรือว่าจะเป็น guild war ที่ชุลมุนนะครับเราอาจจะยืนแนวหลังทำ damage ให้กับเพื่อนได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ยตัวของอาชีพซัมเนี่ยจะเป็นอาชีพที่ burst damage ได้ค่อนข้างแรงมากนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้ามันติดเบิร์ดมาปุ๊บอาจจะหายได้เลยนะครับบางทีอาจจะ skill เดียวหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวของอาชีพซัมเนี่ยทำได้นะครับประมาณนั้นอันนี้ก็สรุปให้ฟังนะครับอาจจะไม่มีภาพให้ดูหรือว่าอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูเนี่ยก็สามารถไปดูที่ไลฟ์สดได้นะครับแล้วก็กอหาดูเอาจังหวะที่ผมทดสอบนะครับประมาณนั้นอันนี้ก็สรุปให้ฟังนะครับว่าตัวของอาชีพซัมเนี่ยนะครับคือเล่น arena ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัว damage ที่ burst damage ช่วยเพื่อนได้นะครับแบบทำให้ศัตรูเนี่ยไม่กล้าเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นใน3-3นะพอตัวเองจะตายปุ๊บก็เดินหนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะช่วยชีวิตเพื่อนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสรุปให้กับเพื่อนๆโดยรวมข้อดีของอาชีพซัมเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการบอกให้กับเพื่อนๆไปหมดแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะฟาร์มเป็นยังไงนะครับหรือการลงกิจกรรมลง day นะครับเป็นยังไงการล่าบอสเป็นยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นการเล่น arena ฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างข้อเสียของอาชีพซัมเนี่ยแน่นอนนะครับ1คือร่างกายเปราะบาง2คือฟาร์มช้านะครับก็คือเราอาจจะทำยากอ่ะที่จะให้ตัวของอาชีพซัมเนี่ยมันยืนทน damage ได้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยกว่าเราจะไปใช้ซาตานฟาร์มได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้เวลานะครับมันก็เลย เล่นยากหน่อยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนั่นก็คือเศษ skill ของซัมเนี่ยนะครับคือมันใช้เท่ากับหลอดเลยนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวของ wizard หรือว่าอาจจะเป็นตัวของเมใช่ไหมไอ้พวก skill เวทอะไรพวกนี้นะครับบางทีเนี่ยเศษมันใช้น้อยนะครับแต่ว่าตัวของซัมเนี่ยใช้เยอะนะครับและคือ skill หลักของอาชีพซัมเนี่ยมีเยอะด้วยนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยเปลืองตัวของเศษนะครับที่เยอะมากนะครับถ้าใครที่คิดจะเล่นนะคือ skill หลักเนี่ยมีกี่ skill นะครับมีแข็งตัวมีโซ่อัศนีนะครับวิชาบ้าคลั่งนะครับศาสตร์หลับไหลนะครับแสงกระพริบนะครับก็หน้าแรกเนี่ยก็ล่อไปแล้ว5 skill นะครับหน้าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของอสูรวารีนะครับ6 skill แล้วนะแล้วก็เป็นตัวของนักพจมารนักพจมารเนี่ยอาจจะเป็น buff ที่เอาไว้ใช้ หลบหนีอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบว่าต้องเน้นขนาดนั้น แต่ถ้าเรานับแค่นี้นะครับนับแค่อสูรวารีมาเนี่ยก็ skill หลักๆคือ6 skill นะครับมันเลยเปลืองตัวของเศษ skill ที่ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะว่าเพื่อนๆอยากจะมาเล่นตัวของอาชีพนี้หรือเปล่านะครับอาจจะต้องมีงบให้หน่อยเนาะประมาณนี้ละกันก็เป็นสรุปโดยรวมให้กับเพื่อนๆนะก็ถ้าให้คะแนนกับตัวของอาชีพ Summoner เนี่ยนะครับผมก็ให้อยู่ที่ประมาณ8เต็ม10ละกัน เพราะว่าโดยรวมก็ดูดีนะครับถ้าแบบเราทำให้ตัวของอาชีพซัมเนี่ยมันถึกได้นะแล้วก็ใส่ซาตานฟาร์มเนี่ยผมว่าน่าจะครบรถเหมือนหลอดได้เลยนะครับก็ถ้าใครที่มีความคิดเห็นอย่างอื่นนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับหรือว่าลองแชร์ประสบการณ์ของตัวเองมานะว่าตัวเองเนี่ยย้ายมาจากอาชีพไหนนะครับย้ายมาจากอาชีพนี้มาเป็นซัมและคือชีวิตดีขึ้นไหมก็ลองเม้นต์บอกดูได้นะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ